สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะพามาชมแมวนะคะ น้องทาโร่ค่ะ ก็อยู่ที่ร้านนะคะ ก็จะมานั่งเฝ้าแบบนี้ตลอดนะคะ ดูความน่ารักน่าเอ็นของนางนะคะ น้องทาโร่นี่เป็นแมวตัวผู้นะคะทุกคน สี่เดือนแล้วครับทำคลอดเองนะคะ น้องก็จะอ้อนแบบนี้ทุกวันค่ะ สีเหลืองอ่อน หางยาว ขี้อ้อนในตาสีอะไร ให้ท่านผู้ชมดูให้เพื่อนๆได้ดูสีลูก ในตาสีเหลืองนะคะ ก็เป็นแมวบ้านๆนะคะ แมวบ้านเราเอง นางก็จะมานั่งอ้อนแบบนี้ค่ะ หิวอะไร หิว หิวไหม หิวไหม หิวว่าบักหลาหิวว่าลูก หิวปะ ดูในตานะคะ บักหลาหิวบ่ หืม นางอ่อนแม่ วันนั้นไปตลาดมานะคะ นางก็รีบวิ่งมาหา ให้อุ้ม อุ้ย เป็นมนุษย์แมวไปแล้ว แมว เอาแค่ ปวด สั่งได้นะคะ ทาโร่ ทาโร่ลุกขึ้นมาด้วย ทาโร่ ทาโร่มาบอกครับ ให้ทุกคนได้เบิ่งนี่ อ่า พี่ทับทิมมาแล้วนะคะ ก็เอาใครมา เอาพายุมา
พายุ
พายุขี้แตกหายแล้วนะคะ
มาจุ๊บกัน
ท้องเสียหายแล้วพายุ
เอ้ยจัดใจไม่ได้นะ ฮัลโหล
น้องทับทิมก็
อันนี้
เอาแมวอีกตัวน้องพายุนะคะ ตัวที่ไปซื้อยาให้วันนั้นหายดีแล้วค่ะ รักษาให้น้องนะคะ ให้น้องกินยาก็หายเรียบร้อยแล้วค่ะ ตุ๊ดเจ๊หายแล้วค่ะ เป็นปกติสุขแล้ว ห้าวเหมือนเดิมแล้ว
ฮาโล แม่ฮาโลเกลียดจัง
หืม
ฮาโลเกลียดพายุพายุกัด
ถูก อ๋อ ไม่ค่อยชอบพายุเหรอ พายุอ้อนหนูมั้งนี่ ทาโร่หึงห่วง ประมาณเนี้ยใช่ไหม
ไม่รู้ มันน่าจะอ้อนแม่มันก็เลย
เออ ทาโร่นี่จองแม่ละ
นี่ดูจากสีหน้า
<laughs> แมวนี่ แมวจะมีลักษณะห่วงเจ้าของนะคะ เหมือนหมาอยู่
ให้ทายว่าฮาโร่
<laughs> ทาโร่นี่ห่วงแม่นะนี่
หรือแกล้งนะด้วยตลอด
ใช่ไหม ทาโร่ใช่ไหม วน วนสั่งได้นะคะ ทาโร่สั่งได้ค่ะ สั่งได้ค่ะ
สั่งอะไร
สั่งให้อ้อน สั่งให้หู้ เอาความน่ารักของทาโร่มาให้ชมนะคะ ทุกคนค่ะ จบคลิปค่ะ
เอ้ยไม่ตอนนี้ก็อ้อนเก่ง
เอาล่ะ